ถ้าเราให้ความสำคัญกับการพัฒนาการศึกษาของเด็กไทย ถ้าเราให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาอาชญากรรมในไทย เราก็ควรให้ความสำคัญกับการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เท่าๆกัน เพราะอะไรครับ เพราะว่ามีการทำวิจัยออกมายืนยันแล้วว่าการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะฮะจะทำให้ทั้ง ไอ คิว แล้วก็ อี คิว ของเด็กเนี่ยสูงกว่าเด็กที่กินนมวัวนะครับ นั่นหมายความว่าอะไร ถ้าหาก ไอ คิว สูงนะฮะเราเท่ากับเราเนี่ยได้พัฒนาการศึกษาไทยโดยไม่ต้องลงทุนเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือมากเท่าที่เป็นอยู่ แล้วถ้าหากว่า อี คิว ของเขาสูง อาชญากรรมก็ต้องลดลงเป็นธรรมดา เพราะว่าสามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้มากกว่าเด็กที่เลี้ยงด้วยนมวัวนะครับ
การที่มีคนใกล้ชิดเช่นคุณพ่อมาช่วยแบ่งเบาภาระการเลี้ยงดูลูกนั้นสำหรับคุณแม่แล้วเป็นการดีไม่น้อยเลยเพราะคุณแม่ที่เพิ่งจะคลอดลูกก็มีเวลาพักผ่อนมากขึ้นภาระงานคุณแม่น้อยลงมีเวลาอยู่กับลูกมากขึ้นสามารถให้นมลูกได้อย่างสบายใจ
จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ดีมาก เพราะว่า โดยทั่วไปอะค่ะผู้หญิงเนี่ยหลังคลอดเนี่ยจะมีอาการเกือบเกือบจะซึมเศร้าอยู่แล้วทุกคนเนื่องจากฮอร์โมนมันตกค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคุณพ่อคอยดูแล มีคนคอยเอาใจใส่เนี่ยก็จะทำให้อาการพวกนี้เนี่ยมันลดลง โดยเฉพาะยิ่งลูกคนแรกนะคะ ก็จะยิ่งแบบลำบาก เพราะว่า <coughs> เหมือนกับมาต้องมาทำอะไรที่เราไม่เคยมาก่อนนะคะ แล้วก็ต้องอยู่ต้องอยู่กับเด็กทารกเนี่ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีเวลาพักเลย ตรงนี้เนี่ย มันจะทำให้แบบว่า เครียดเครียดแล้วก็น้ำนมก็จะน้อย แล้วก็ นอนเนี่ยก็จะนอนได้ไม่เต็มที่นะคะ ถ้านอนได้ไม่เต็มที่เนี่ย บวกเครียดบวกนมน้อยเนี่ยก็คือจะทำให้การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนี่ยมันก็ไม่สำเร็จ ถ้าคุณพ่ออยู่เนี่ยช่วยได้มาก
ปัจจุบันมติของคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้ถูกประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นที่เรียบร้อยแล้วให้ข้าราชการซึ่งประสงค์จะลาไปช่วยเหลือภริยาโดยชอบด้วยกฎหมายที่คลอดบุตรให้เสนอหรือจัดส่งใบลาต่อผู้บังคับบัญชาตามลำดับจนถึงผู้มีอำนาจอนุญาตก่อนหรือในวันที่ลาภายใน เก้าสิบ วันนับตั้งแต่วันที่คลอดบุตรครั้งหนึ่งติดต่อกันได้ไม่เกิน สิบห้า วันทำการ
เห็นด้วยครับเพราะว่าไหนๆคุณพ่อก็มีส่วนร่วมในการสร้างสิ่งดีๆอย่างนี้ให้เกิดขึ้นมานะครับไหนๆก็มีกฎหมายนี้ออกมาก็เห็นด้วยที่คุณพ่อจะได้ร่วม ดูแลคุณแม่แล้วก็ทำให้ครอบครัวออกมาอบอุ่น
ผู้หญิงเลี้ยงลูกคนเดียวก็เหนื่อยค่ะก็ถ้าผู้ชายมาอยู่ช่วยด้วยก็เป็นกำลังใจให้คิดว่าก็ดีถ้าสมมติว่าเรามีลูกเงี้ยแล้วแฟนเราอยู่ด้วยอยู่ช่วยดูแลแล้วก็คงมีความสุขอะค่ะแค่มีความสุขก็ก็พอแล้ว
ครอบครัวสมัยใหม่อยู่กันแค่พ่อแม่ลูกด้วยเป็นครอบครัวเล็กๆด้วยเนี่ย คนช่วยคุณแม่ก็คงจะไม่มีนะครับถ้าได้คุณพ่อหยุดงานแล้วมาช่วยกันเนี่ยผมว่าคุณภาพชีวิตครอบครัวของคนไทยน่าจะดีขึ้นครับ
ผู้หญิงหลังคลอดแล้วมีคนที่เขารักอะครับคอยดูแลอย่างใกล้ชิดเนี่ยผมว่าเขาน่าจะฟื้นตัวได้เร็วขึ้น และในทางกลับกันถ้าผมมีภรรยาของผมเองเนี่ยผมก็อยากดูแลเขาหลังจากที่เขาเพิ่งคลอดลูกออกมาใหม่ๆอะไรเงี้ยครับสรุปคือเห็นด้วยครับ
เราควรจะมีการรณรงค์นะให้คุณพ่อเนี่ยได้มีโอกาสสักช่วงหนึ่งช่วงแรกจะเป็นกี่วันก็ได้แต่ขอให้มีเถอะช่วงแรกนะให้เขาได้อยู่กับครอบครัว ให้เขาได้อยู่กับเด็กน้อยตัวใหม่ที่เพิ่งเกิดมาในบ้าน แล้วก็ให้เขาได้มีโอกาสดูแลคุณแม่นะให้คุณแม่ได้มีโอกาสที่จะพักผ่อนนอนหลับได้เต็มอิ่มนะครับแทนที่จะต้องมาวุ่นวายจัดการทุกอย่างด้วยตัวเอง ถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วช่วยกันส่งเสริมช่วยกันสนับสนุนนะมันจะเป็นกรรมร่วม เป็นบุญที่ทำร่วมกันพัฒนาให้ชาติเนี่ยมันเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นแล้วก็ลดความรุนแรงลดความก้าวร้าวลดปัญหาอาชญากรรมลง บุญเป็นสิ่งที่ไม่สามารถประมาณได้ถูกนะถ้าใครก็ตามที่มีส่วนร่วม ทำให้โครงการสำเร็จขึ้นมาได้คนนั้นผมเชื่อว่าจะมีความสุขอยู่ในปัจจุบันและเกิดใหม่ชาติหน้าแค่ไหนก็ตามนะก็จะเกิดในครอบครัวที่อบอุ่นมีความสุขและมีความมั่นคงทางจิตใจแน่นอนครับ
ในวันนี้มูลนิธิศูนย์นมแม่แห่งประเทศไทยพร้อมด้วยองค์กรภาคีต่างๆในฐานะองค์กรที่ทำงานสนับสนุนความอบอุ่นในสถาบันครอบครัวด้วยการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เล็งเห็นถึงความสำคัญในการที่จะผลักดันให้คุณพ่อทุกคนได้มีโอกาสลาคลอดเพราะคุณพ่อคือองค์ประกอบที่สำคัญองค์ประกอบหนึ่งของครอบครัวหากสามีสามารถทำบทบาทคุณพ่อได้อย่างสมบูรณ์ครอบครัวก็จะเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์พร้อมด้วยสายใยแห่งรักและผูกพันเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความสุขในทุกครอบครัว